สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ คลิปนี้มาโปรโมทกิจกรรมที่เอาใจสายฟรีของเกม ROX กันนะครับ กับกิจกรรมตั้งปาร์ตี้เพื่อสะสมการ์ดลุ้นรับรางวัลใหญ่นะครับ ซึ่งระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็คือวันที่ 28 พฤษภาคมนะครับ ถึงวันที่เปิด Open Beta คือวันที่ 18 มิถุนายนนะครับ โดยกิจกรรมเนี้ยผมมองว่าเป็นกิจกรรมที่เอาใจสายฟรีมากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าถ้าคุณขยันเนี่ยคุณจะได้คริสตัลมาฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็ได้มากถึง 1 ล้านชิ้นเลยนะครับ ซึ่งเราต้องกดเข้าร่วมเพื่อผูกบัญชีก่อนนะฮะ แล้วเราก็ไปทำกิจกรรมสะสมการ์ดกันนะครับ ซึ่งถ้าเราสะสมการ์ดได้ถึง 180 ใบแบบไม่ซ้ำกันเนี่ย เราก็จะได้รับรางวัล 1 ล้านคริสตัลนั่นเองนะฮะ คือเงื่อนไขการทำกิจกรรมนี้ก็คือเราสามารถกดสะสมการ์ดเนี่ยได้ทั้งหมดวันละ 12 ใบนะครับ โดยให้เรานำลิงก์เนี่ยไปแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราหรือว่าคนอื่นเนี่ยกดการ์ดให้เราเนี่ยจนครบ 12 ใบต่อวันนะฮะ แต่คน 1 คนเนี่ยจะสามารถกดให้คนอื่นเนี่ยได้ 5 ครั้งต่อวันนะครับ มันจะดูงงๆนิดหนึ่งนะฮะ ซึ่งถ้าเรากดที่การ์ดแล้วนะครับ มันจะเป็นสีใสๆขึ้นมานะครับ รูปสีเทาๆเนี่ยจะกลายเป็นรูปสีขึ้นมานะครับ ซึ่งรางวัลเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะครับ ได้ทั้ง 1 ล้านคริสตัลเลยนะฮะ แล้วก็ยังมีเป้าหมายรางวัลสะสมการ์ดต่อไปด้วย เช่น ถ้าเกิดคนที่มากดให้คุณเนี่ยไปสร้างตัวละครครบ 50 ตัวละครก็จะได้คริสตัลเพิ่มนะครับ ซึ่งเป้าหมายรางวัลตรงนี้ผมว่ามันไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่นะครับ ไปเน้นไอ้ตรงที่สะสมการ์ด 180 ใบดีกว่านะครับ ซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันนะครับ ก็คือให้กดที่เข้าร่วมก่อนนะครับ และเมื่อเรากดที่เข้าร่วมไปแล้วนะครับ มันจะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะฮะ ก็ให้เราทำการผูกบัญชีนะครับ มันจะเลือกได้ 4 แบบก็คือ Apple นะฮะ Line Facebook แล้วก็ Google Account นะครับ ส่วนผมเนี่ยใช้ Google Account ในการเล่นนะครับ ก็ใช้ Google ผูกมานะครับ แล้วก็เลือก Avatar นะครับ ผมก็เลือกเป็นตัว Moonlight นะครับ เลือกตัวอื่นก็ได้นะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อการ์ดคอลเลกชันของเรานะครับ เขาจะเรียกว่าการ์ดพูนะฮะ ผมก็ตั้งชื่อเป็น Ginger ตามชื่อช่อง YouTube ของผมนะฮะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปนะครับ โดยไม่ต้องใส่ศูนย์ข้างหน้านะครับ เพราะว่ามันมีรหัสบวก66อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็กด verification code นะครับ มันจะส่งโค้ดไปที่โทรศัพท์มือถือของเรานะฮะ ก็ให้เปิดโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็เอาโค้ดมาใส่นะครับ นี่นะฮะ เป็นเลข 6 ตัวแบบนี้นะฮะ ก็เอาโค้ดมาใส่นะครับ แล้วก็กดที่ยอมรับเงื่อนไขนะครับ ติ๊กถูกก่อนนะฮะ แล้วก็กดที่ปุ่มสีชมพูนะครับ เพื่อเป็นการผูกบัญชีนะฮะ นี่นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการทำกิจกรรมสะสมการ์ดนะครับ โดยเราเนี่ยสามารถกดเองได้วันละ1ใบนะครับ กดให้ของตัวเองนะฮะ โดยเราต้องไปดูก่อนนะครับว่าการ์ดไหนที่เรายังไม่ได้นะครับ และสำหรับการแชร์นะครับ ให้เรากดที่ปุ่มสีชมพูนะครับ ปุ่มสีชมพูเนี่ยมันจะเป็นการแชร์ไปยัง Facebook นะครับ ซึ่งเมื่อเราแชร์ไปที่ Facebook แล้วนะครับ เราก็เอาลิงก์จาก Facebook นั่นแหละฮะ มาแชร์ให้กับเพื่อนๆในกลุ่ม Facebook ต่างๆ หรือว่าแชร์ในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ เพื่อที่เขาจะได้มากดสะสมการ์ดให้กับเรานั่นเองนะฮะ เพราะว่าเรากดให้ตัวเองเนี่ยได้แค่วันละครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆของเราเนี่ยกดอีก 11 ใบที่เหลือนะฮะ สำหรับการหาลิงก์สำหรับไปแชร์นะก็คือเมื่อเราแชร์ไปที่ Facebook แล้วนะครับ ให้เรามากดที่ตัวหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็มา Copy URL ตรงนี้นะครับ ไปใส่ในเว็บไซต์นะครับ ซึ่งพอเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วนะฮะ มันก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะฮะ วิธีเช็คว่าลิงก์นี้เป็นการ์ดคอลเลกชันของเราหรือเปล่านะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ไปดูที่ชื่อเล่นนะครับ ว่าเป็นชื่อเล่นการ์ด pool ของเราหรือเปล่านะฮะ ถ้าเป็นชื่ออื่นหรือว่าเป็นชื่อที่ไม่ใช่ชื่อที่เราสมัครไว้เนี่ยแสดงว่าไม่ใช่นะฮะ สำหรับการสะสมการ์ดนะครับ เราจะสามารถกดให้ตัวเองได้วันละ1ใบนะครับเดี๋ยวผมลองกดการ์ดคนแคระให้ดูนะครับ นี่นะฮะจะได้คริสตัลแบบสุ่มด้วยนะครับ ไม่ได้แปลว่าการ์ดบอสเนี่ยจะให้คริสตัลเยอะกว่านะครับ มันจะให้แบบสุ่มนะฮะ แล้วก็อีก 11 ใบที่เหลือนะครับให้เพื่อนๆ หรือว่าคนอื่นเนี่ยที่เขาได้รับลิงก์ของเราไปเนี่ยมากดให้นะครับ แล้วเราก็ไปกดกลับให้เขานะครับ ซึ่งเมื่อมีคนมากดให้เราครบ มันก็จะเป็นสีใสๆแบบนี้นะฮะ ก็ครบโควต้า 12 ใบต่อวันแล้วนะครับ ก็รอวันพรุ่งนี้แล้วค่อยไปแชร์กันใหม่นะครับ แล้วก็ไปกดกันให้ครบ 12 ใบนะฮะ ซึ่งผมก็ได้ทำกลุ่ม Facebook ไว้นะครับสำหรับให้ทุกคนเนี่ยมาทำกิจกรรมการแชร์การ์ดกันนะฮะ เพื่อที่จะได้ช่วยๆกันนะครับ เราจะได้รางวัลไปด้วยกันนะฮะ แล้วก็วิธีเช็คว่าเราได้การ์ดอะไรไปแล้วบ้างเนี่ยให้เรามาคลิกที่หน้าโปรไฟล์ของเราบริเวณด้านบนของเว็บไซต์นะฮะ แล้วก็มาดูนะครับว่ามีการ์ดใบไหนบ้างนะครับที่เราได้รับแล้วนะครับ แล้วเราก็คอยไปกดการ์ดแต่ละวันเนี่ยที่ไม่ซ้ำกับการ์ดที่เราได้รับแล้วนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่นับจำนวนการ์ดจนถึง 180 ใบนะฮะ ต้องเป็นการ์ดที่ไม่ซ้ำกันนะฮะ แล้วเราก็สามารถเช็คได้ด้วยว่าใครเนี่ยให้การ์ดอะไรกับเราบ้าง หรือเราไปกดการ์ดอะไรให้กับใครบ้างนะครับ ซึ่งมันสามารถให้การ์ดเนี่ยกับเพื่อนๆของเราได้ด้วยนะครับ ก็คือมันน่าจะจำเป็นในช่วงหลังๆนะครับ เพราะว่าเราจะขาดการ์ดใบใดใบหนึ่งครับ มันสุ่มมาไม่ได้ในวันนั้นนะครับ เราก็เลยต้องทำการแลกกับเพื่อนๆนั่นเองนะฮะ ก็เลยเป็นการที่เราจะสามารถสะสมการ์ดได้ถึง 180 ใบนั่นเองนะฮะ ไอตัวระบบการส่งการ์ดให้เพื่อนเนี่ยผมยังไม่ได้ลองนะ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขว่าเราจะต้องมีการ์ดใบนั้นนะ2ใบก่อนนะครับ ซึ่งบางทีมันเป็นบั๊กหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ มันก็มีการ์ดกอบบินเหมือนกันหรือการ์ดวากาบอนวูฟเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันแยกไม่ขึ้นเป็น2ใบนะฮะ ก็เลยงงๆว่าเอ๊ะมันจะส่งได้ยังไงนะฮะ ไม่รู้เป็นที่ระบบบั๊กหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวต้องรอทำกิจกรรมไประยะเวลาหนึ่งก่อนนะฮะ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าจะสามารถส่งการ์ดให้เพื่อนๆได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ โอเคครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมใหม่ของเกม ROX Next Generation นะครับ ที่เป็นการต้อนรับผู้เล่นใหม่ๆ หรือผู้เล่นที่เป็นสายฟรีนะครับ ในการเล่นช่วงเปิด Open Beta ในวันที่ 18 มิถุนายนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่กำลังหาวิธีการทำกิจกรรมสะสมการ์ดนะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ